Hypervolt ปืนนวดทรงพลังจากแบรนด์ Hyperice แต่ละรุ่นแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ Hypervolt ปืนนวดที่ช่วยให้คุณรู้สึกหายปวด ช่วยในการรักษาอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อ ช่วยคลายกล้ามเนื้อที่ตึงหรือเป็นก้อนจากอาการตะคริว และช่วยในการเร่งและวอร์มกล้ามเนื้อสำหรับการทำกิจกรรมและออกกำลังกาย อีกทั้งยังพกพาง่ายและให้คุณพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา Hypervolt มีทั้งหมด สาม รุ่น คือ Hypervolt Go ทู Hypervolt ทู และ Hypervolt ทู Pro เริ่มจากรุ่น Hypervolt Go ทู กันก่อนเลย ซึ่ง Hypervolt Go ทู เป็นปืนนวดขนาดเล็ก มีน้ำหนักเบา ออกแบบมาเพื่อใช้งานง่าย พกพาสะดวก สามารถนำไปใช้งานได้ทุกที่ ใช้นวดเพื่อการคลายกล้ามเนื้อและอาการเหนื่อยล้า เห็นตัวเล็กแบบนี้แต่มีแรงนวดมาให้ถึง สาม ระดับ ซึ่งเพียงพอที่จะใช้งานสำหรับผู้เริ่มต้น โดยภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วย Hypervolt Go ทู หัวเปลี่ยน สอง หัว สายชาร์จ ปลั๊กอะแดปเตอร์ สาม ชิ้น วิธีการใช้งาน กดปุ่ม Power ค้างไว้ สาม วินาที เพื่อเปิดเครื่อง สังเกตไฟสีเขียว กดปุ่ม Power หนึ่ง ครั้ง เครื่องจะเริ่มทำงานในระดับที่ หนึ่ง เท่านี้ก็สามารถใช้งาน Hypervolt Go ทู ได้เลย การเปลี่ยนระดับความแรงก็ง่ายมาก แค่กดปุ่ม Power หนึ่ง ครั้ง เพื่อเปลี่ยนเป็นระดับถัดไป ซึ่ง Hypervolt Go ทู นั้นมีแรงนวดมาให้ถึง สาม ระดับ คุณสามารถเลือกระดับความแรงได้ตามความต้องการ การหยุดการใช้งานให้กดปุ่ม Power หนึ่ง ครั้ง เครื่องจะหยุดการใช้งานทันที ส่วนการปิดเครื่องให้กดที่ปุ่ม Power ค้างไว้ สาม วินาที วิธีการเปลี่ยนหัวแปรง เพียงแค่ดึงหัวออกมาตรงๆ แล้วใส่หัวใหม่เข้าไป ก็จะสามารถเปลี่ยนหัวได้อย่างง่ายดาย ต่อมารุ่น Hypervolt ทู มาจากรุ่นแรกของ Hypervolt ที่ผ่านการอัปเกรด ให้มีพลังงานที่มากขึ้นและดีไซน์ด้ามจับใหม่ให้เข้ากับกายศาสตร์ของมนุษย์ ช่วยในการวอร์มอัพที่เร็วขึ้นในทุกๆวัน ให้กล้ามเนื้อพร้อมต่อการใช้งานในแต่ละวัน ซึ่งตัวเครื่องจะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น และมีแรงนวดที่มากขึ้น โดยภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วย Hypervolt ทู หัวเปลี่ยน ห้า หัว สายชาร์จ ปลั๊กอะแดปเตอร์ สาม ชิ้น และกระเป๋าใส่หัวใบเล็กแถมมาให้ด้วย วิธีการใช้งาน กดปุ่ม Power ค้างไว้ สาม วินาที เพื่อเปิดเครื่องสังเกตไฟสีเขียว กดปุ่ม Power หนึ่ง ครั้ง เครื่องจะเริ่มทำงานในระดับที่ หนึ่ง เท่านี้ก็สามารถใช้งาน Hypervolt ทู ได้แล้ว การเปลี่ยนระดับความแรง เพียงแค่คุณกดปุ่ม Power หนึ่ง ครั้ง เพื่อเปลี่ยนเป็นระดับถัดไป ซึ่ง Hypervolt ทู นั้นมีแรงนวดมาให้ถึง สาม ระดับ คุณสามารถเลือกระดับความแรงได้ตามความต้องการ การหยุดการใช้งาน ให้กดปุ่ม Power หนึ่ง ครั้ง เครื่องจะหยุดการใช้งานทันที ส่วนการปิดเครื่องให้กดที่ปุ่ม Power ค้างไว้ สาม วินาที วิธีการเปลี่ยนหัวแปรง เพียงแค่ดึงหัวออกมาตรงๆ แล้วใส่หัวใหม่เข้าไป ก็จะสามารถเปลี่ยนหัวแปรงได้อย่างง่ายดาย โดย Hypervolt ทู มีหัวเปลี่ยนถึง ห้า หัวด้วยกัน สุดท้ายรุ่น Hypervolt ทู Pro นี่คือปืนนวดที่มีพละกำลังมากที่สุดของ Hypervolt ที่จะช่วย warm up ร่างกายของคุณให้เร็วขึ้น ช่วยให้คุณสามารถฝึกซ้อมได้มากขึ้น ใครที่เป็นสายกีฬา สายออกกำลังกาย รุ่นนี้จะเหมาะมากๆ แรงนวดมีมาให้ถึง ห้า ระดับจุใจกันไปเลย โดยภายในกล่องจะประกอบไปด้วย Hypervolt ทู Pro หัวเปลี่ยน ห้า หัว สายชาร์จ ปลั๊กอะแดปเตอร์ สาม ชิ้น และกระเป๋าใส่หัวใบเล็กแถมมาให้ด้วย วิธีการใช้งาน ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านใต้ตัวเครื่อง ให้เลื่อนเป็นสีเขียวเพื่อเปิดเครื่อง สังเกตไฟสีเขียว หมุนตามเข็มนาฬิกาหนึ่งครั้ง เครื่องจะเริ่มทำงานในระดับที่หนึ่ง เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งาน Hypervolt ทู Pro ได้เลย การเพิ่มระดับความแรง เพียงแค่คุณหมุนตามเข็มนาฬิกา เครื่องก็จะทำงานในระดับถัดไป ซึ่ง Hypervolt ทู Pro นั้นมีแรงนวดมาให้ถึง ห้า ระดับ และยังสามารถลดระดับความแรงลงมาได้โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกา การหยุดการใช้งาน เพียงแค่หมุนให้สถานะไฟดับ เครื่องก็จะหยุดการใช้งานทันที ส่วนการปิดเครื่องก็ให้เลื่อนปุ่มด้านใต้ของตัวเครื่องให้เป็นสีแดง วิธีการเปลี่ยนหัวแปรง เพียงแค่ดึงหัวออกมาตรงๆ แล้วใส่หัวเข้าไปใหม่ ก็จะสามารถเปลี่ยนหัวได้อย่างง่ายดาย โดย Hypervolt ทู Pro นั้นมีหัวเปลี่ยนถึง ห้า หัวด้วยกัน การเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Hyperice สำหรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Hyperice จะมีแค่ Hypervolt ทู และ Hypervolt ทู Pro เท่านั้นที่สามารถเชื่อมต่อได้ วิธีการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันก็ง่ายมาก อันดับแรกให้เปิดเครื่อง Hypervolt ก่อน จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Hyperice ที่โทรศัพท์ อย่าลืมเปิดบลูทูธด้วยนะ สำหรับการใช้งานครั้งแรก แอปพลิเคชันจะยังไม่เห็น Hypervolt ทู Pro ของเรา ให้กดเพิ่มก่อนโดยไปที่ Manage Device เลือกรุ่นที่ต้องการ Hypervolt ทู Pro เสร็จแล้วให้กด Back เพื่อกลับไปหน้าเมนู จากนั้นให้กดเลือก Hypervolt ของเรา Hypervolt ทู Pro เมื่อกดเข้ามาหน้านี้แล้ว จะมีวิธีการใช้งานในรูปแบบต่างๆ ให้เลือกมากมาย ข้อดีของแอปพลิเคชัน Hyperice ก็คือ เราสามารถใช้งานได้ด้วยตัวเอง ทำตามคำแนะนำการใช้งานในวิดีโอได้เลย ซึ่งจะทำให้เราเพลิดเพลินและได้วิธีการใช้งานที่ถูกต้องอีกด้วย โดยเราสามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน Hyperice ได้เลย ไม่ว่าจะให้ Auto หรือ Custom ก็สามารถทำได้ง่ายๆ สรุปสุดท้ายก่อนที่ทุกท่านจะตัดสินใจซื้อ Hypervolt แต่ละรุ่นจะแตกต่างกันตรงที่การลงน้ำหนักของปืนนวด จากรุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นโปร น้ำหนักในการนวดจะเพิ่มขึ้นตามลำดับ ตรงส่วนนี้อยากแนะนำให้ทุกท่านไปทดลองสินค้าก่อน เพื่อสัมผัสกับน้ำหนักในการนวดที่ตรงกับความต้องการของท่านมากที่สุด อีกหนึ่งจุดที่ต่างกันจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งาน และจำนวนหัวเปลี่ยนที่มากับตัวเครื่อง เพื่อการนวดที่เฉพาะจุดมากขึ้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคล สามารถทดลองสินค้าได้ที่ Mega Bangna เซ็นทรัลปิ่นเกล้า The Emporium หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Hyperice Thailand.